ขอไทยครับ
น่ากินมาก
นี่
อันนี้น่ากินอยู่
อันนี้ข้าวซอยเนื้อไม่ใช่ไหมอ่ะ
อันนี้น่ากินอ่ะ
อันนี้ของ
ไทยรวม
เฮ้ยอันนี้น่าจะข้าวซอยเนื้อนะ ของพี่ปั๊กข้าวซอยรวม
ใช่
ไม่รวม
เอ้ยแต่ของฉันก็น่ากินของฉันอันไหนเนี่ย
นั่นแหละขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ
ของฉันน่ากิน
แล้วก๋วยเตี๋ยว ของพี่เจนเหรอ
ใช่ของพี่
ก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรนะ
เส้นเล็ก
เป็นเล็กน้ำใส
ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อ
อืม
ไอ้ก็กินก่อนนะ
ข้าวซอยค่ะ เป็นไงพี่ปั๊กข้าวซอย
มันคือร้านอะไรนะต้นลำตับอ่ะ
คุณลำดวนหัน เขาก็เลย
ผู้ให้กำเนิดเมนูข้าวซอยเลยนะ
เขาก็เลยมีแบบ
อืม
อย่างนี้ไง
ผู้ให้กำเนิดเลยนะ ชื่ออะไรลำดวนอ๋อเขานี่อันนี้คือผู้ให้กำเนิดเลย
มีหลายสาขาป่ะ
อันสาขาสอง
อืม
มัทฉะเออน่ากินอ่ะ
เออพี่ชอบกินมัทฉะมาก
อันนี้ไหมพี่ดูดิ
เออ
มัทฉะแล้วก็อุ้ยอันนี้ก็น่ากินอ่ะดูดิ feel แบบมัทฉะไม่เยอะหรือว่าจะอันนี้พี่เจนอยากเอา
เอาอันนี้
เอานี้ใช่ไหม
อันนี้เป็นdirty ค่ะลูกค้ามันจะ creamy กว่า ส่วนตัวนี้จะเป็นเมนูเย็นที่ใส่น้ำแข็ง แต่อันนี้จะเป็นเมนูเย็นที่ไม่ใส่น้ำแข็งค่ะลูกค้าจะได้ความเย็นมาจากตัวนม
อ๋อ
ก็เอสเปรสโซ่เย็นหวาน
ค่ะ
50%นะคะ
ค่ะเราก็อยู่ที่ร้านคือร้านอะไรนะไม่มีที่นั่งเหรอ
ข้างในไม่มีที่นั่ง ข้างในไม่มีที่นั่งจะรอ
อ๋อเดี๋ยวขอหาที่นั่ง
ที่นั่งไหม
นั่งตรงไหนได้บ้าง
ตรงนี้แล้วก็ตรงโต๊ะกลมได้ค่ะเดี๋ยวเก็บโต๊ะให้
อ๋อได้ค่ะสี่คนนะคะ
อ๋อสี่คนนะคะ
ใช่ โดนัทวันนี้ค่ะ น่ากินมากๆอะไรอ่ะอันนี้เมนูเลยค่ะ
เมนู Green Christmas Coffee
ไม่หน้า
โอ้ยดูดีว่ะ
Orange
ตามัน อ่า
อะไรนะ
เป็นไง
168ไลค์
เดี๋ยวจะได้ขอน้องเขาน้องเขาจะใจ
อร่อยไหม
ก็
ดีนะมันไม่ได้แบบหวานเลี่ยนอ่ะ
สั่งอะไร
เขาสั่งน้ำแล้วก็อันนี้คือสั่งด้วยกัน
อร่อย
เพราะว่าพวกเรากินข้าวกันมาแล้วไง <laughs> จะสั่งคนละอันก็ยังไงอยู่
อืม มันอร่อยนะ
อะไรเหรอ
อร่อยสมคำล่ำลือนะเอาดี ถึงที่พักแล้วค่ะ
ว่าไว้ใจอ่อนแอนี่เนี่ย
สเตย์อะเนาะ คือ ห้องราคาเท่าไหร่นะ
1,200ที่1,200
1,200เดี๋ยวซายขอดูเสื้อของซายเท่าไหร่
มีที่ตากอากาศส่วนตัวด้วย
อุ้ยดีว่ะ
เออ
อันนี้แบบเหมาะกับการมาครอบครัว
เออ
ห้องดีงามมากราคาไม่แรงนะ แบบอันนี้ก็1,200เจ้าของว่าอันนี้ห้องไม่ค่อยดีโอ้โหพี่เจน
ที่เห็นที่แล้วอยาก
ของทรายรวมแล้วก็1,300
อ๋อ
เฮ้ยมันแบบว่าเขาทำแบบน่ารักมากอ่ะหมู่บ้านอะไรเงี้ย
ใช่
ดีงาม
เออนี่เราเขาก็บอกว่านั่งกินตรงนี้ก็ได้ตอนเย็นใช่ตอนเย็นเรานั่งกิน
อืมใช่มีหมูกระทะเฮ้ยดีงามมากอันนี้หมู่บ้านน่ารักกรุบกริบ ตรงนี้น่าจะสั่งหมูกระทะได้ แต่เดี๋ยวลองไปดูร้านนั้นที่ว่าจะกินหมูกระทะตรงนั้น เราเดินไปดูก่อนดีกว่า
เดินลงเลยเดินลง
เดินลง
ตัวมาว่ามา
เริ่มหนาวปะ
ใช่มันเย็นมาก
อากาศเย็นดี
เมื่อนี้ร้านอาหาร เราจะรอกินเย็นเลยไหม
หมูกระทะไม่ก็กินของกินเล่นนี่แหละ
ตรงนั้นที่ขายของเลย ซื้อของไปฝาก
เอออันนี้ก็หมูกระทะ
ซื้อนี่ไปฝากแม่
เฮ้ยอยากนั่งไปนั่งอ่ะดูดิ แต่เดินเล่นก่อน ฮะ
เออหน้าแม่กำปอง
ใช่ ไป เฮ้ย <laughs> กินไหม
กิน
<laughs> เอาไหม เอออยากกินอ่ะอยากกินไข่อันนั้นอ่ะ อันนี้ใส่อะไรบ้างคะเนี่ย
ใส่มีแต่ไข่อย่างเดียวค่ะแล้ว
อ๋อ ปรุงรส
เครื่องปรุงรสหน่อย
อ๋อค่ะเอาอันเอา
เธอเอาอะไรฉันเอานี้ไหมหนึ่ง
ฉันจะเอาอันนี้
เอานี่
นี่ไงอยากได้
วิส้มตำ <laughs> ใช่ไหม เอาเพิ่งกินนี่หว่า อืมแดงอยากกินปู
ใส่ชุดเหนือไหม
<laughs> <laughs> นี่ไงรถที่เรารอถามก่อน โทษนะคะ อันนี้รถขึ้นไปข้างบนไหมคะ
ครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เบียงวิวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันมีที่ไหนให้ไปอีกไหม
ไม่รู้อะ
วิวระเบียง
แต่ตรงนั้นคือจุดที่คนเขาไปเยอะไปถ่ายรูป
จุดยุทธศาสตร์ครับ
ถึงคาเฟ่แล้ว อันนี้ค่ารถคนละ20 บาทนะคะ นี่มาคาเฟ่ระเบียงวิวนะคะ
นี้ก็ได้ เหมือนกันหมดไหมเนี่ย
เข้าไปค่ะ คนเยอะนะคะ คนเยอะ หาที่นั่งกัน
นั่งนู่นก็ได้
ไปค่ะ
เห็นถังขยะ
กลับแล้ว ไม่เห็น
เนี่ยถังขยะอยู่ไหน
รอรถ นั่นไง เดี๋ยวไปขึ้นรถ
รอเรือ
ขึ้นรถ
รอเรือ เฮ้ยแก๊ง
เดินค่ะ
แต่บีเอ็มมันแรงน้อยหรอ
กำลังเดินเข้าไปที่พักนะคะ
รู้สึกว่า
ฮึบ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 
เข้าขาแบบ ท่านโอ้ซ้อม ไม่อันนี้ชันกว่านู้นด้วยซ้ำ ที่ส่งก็มีน้อยกว่าด้วยซ้ำ
เหนื่อย เนี่ย อันนี้มันแบบเหนื่อยขึ้นอ่ะนะ
โน้มตามแรงโน้มถ่วง
ตึง เอา รีบเดินไปกัน
โอ้ดูรถคันนี้จอด
ใช้
คือแบบ
พื้นที่ให้คุ้มค่า
แต่ฝั่งนู้นว่างเลยนะ
<laughs>
ฝั่งนู้นยังว่างอยู่เลย
เขาเผื่อให้คนอื่นไง
ว่าตกแต่ง
น่าขายนะ ได้ยินเสียงน้ำตก โอเคค่ะ
เรากินข้าวนี่
โอ้ <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ห้องน้ำ ห้องน้ำ น่ารัก มีเตียง2ชั้นนะคะ ให้ต่อผม บริเวณห้อง
ทำได้ชิมให้เมาไปเลย
ไวน์แดง
ชิมเสร็จแล้วก็ไป
นี่ไงชิมเซตเตอร์อยู่นี่เขาเรียกอะไรนะ ระบบ
แดง แม่ดอก
ใส่ไหมล่ะ เปรี้ยวปาก
นอนสลิปไม่ใช่
ใช่แต่มันเป็นนอนแต่เขาไม่ได้บอกกันว่าน้ำจิ้มฉัน
ถึงเวลาของหมูกระทะ กินหมูกระทะเสร็จแล้วค่ะ รสชาติเป็นไงบ้างหมูกระทะ
ไม่บอก
<laughs> แปลว่า
แต่ว่าไม่บอก
<laughs> ตามนั้นนะ อากาศหนาวหนาวเนาะ นี่เดินแป๊บเดียวก็ ถึงที่พักเลยจ้ะ ตรงนี้ก็มีหมูกระทะหน้าที่พัก
ร้านนี้อาจจะอร่อย
เอาแรงมาก
ซื้อกาแฟ
เราซื้อกาแฟด้วยอ่ะ
คั่วเม็ด
อ๋อกาแฟแต่ละแบบเนาะแบบอันนี้คือกาแฟเหรอคะ
คั่วบด
ข้างล่างอันนี้จะเป็นชาค่ะแต่ข้างบนนี้จะเป็นกาแฟ
อ๋อชา มานั่งกินที่ที่พักนะคะ
ฉันเตรียมพร้อมจ้ะ
อันนี้คือ Chaiyapol Homestay ค่ะ บรรยากาศนี่เราไปซื้อ ไวน์นะคะ ของที่นี่มากิน มีอะไรบ้างไหนเปิดดูซิเตง
ไวน์สตรอเบอรี่ อะไรเนี่ย ของอะไรวะ ของวิสาหกิจชุมชน
ไวน์สตรอเบอรี่
อำเภอสะเมิงแม่จังหวัดเชียงใหม่
อันนี้ก็คือ
อัน นี้คือจุดบอดของมันเลย
ฉันซื้อของมากินจ้ะ
จ้า
ปลาหมึกย่าง คือมันน่ากินไง คือเห็นแล้วแบบ อันนี้คือร้านที่แบบเจ้เมาเมา ไม่ใช่เมาเมาเจ้แดน
อ๋อ
เจ๊ยังไม่ปิดอ่ะ
ยังไม่ปิดน่าจะปิดหลังเพื่อนนะคิดว่า
ยัง กำลัง มันๆเลย
กำลังเต้นอยู่นะเจ๊ยังเต้นอยู่ไหม
ยืนระยะได้ยาวไหม
ปู
เอ้ย
<laughs> มาค่ะ คนละตัว
อะไร
อุ้ยฟูไข่ไก่หลง
คืออะไร
อ่องปู
ของกู
ปูอ่อง
ข้าวเหนียวนะ
ขายที่อากาศเนี่ย
อันนี้
มีบอกว่า
ผึ้งรังผึ้ง
โอ้โห น้องทรายนี่คือ
<laughs>
สุดอะ
เดินไปไหนมาเนี่ย
เดินไปจนตรงนั้นแหละ
เลาะ
เราขอกินเอ้ย อันนี้เอาไว้ที่หลังดีกว่า ยังมัน
โอ้
เริ่มไม่ร้อนละ
แต่หอมมันปูดีฮะ
นัว
ไม่ต้องตาปลาเลยนะตา
มันดีแต่เสียอย่างเดียวไม่ร้อน
เอา ทำไมมันเค็มๆวะ
อากาศมันเย็นไงกว่าจะเดินมาถึงนี่ก็
เออ
เย็นแล้ว
ไม่จริง อันนี้ทำไว้2 ชั่วโมงแล้ว
ไม่เขาอุ่นให้อยู่แต่ได้แค่นี้แหละ
อุ่นแล้วเหรอ อ๋อ
ไส้ย่างค่ะ มีน้ำจิ้ม
ต้องรีบกินนะเนี่ย
นี่
ปลาหมึกย่าง ดูดิ เนี่ยมันเอามาย่างนะเนี่ยจากทะเลนะเนี่ย
ผมมาไกลนะ
มาไกลนะเนี่ย
ถึงแม้ว่าแบบเราจะกินหมูกระทะมาแล้วก็ตาม
สงสารดีนะ
ไข่ปลา
ถึงสงสารเขาก็กินไม่ได้
ลุยค่ะ
มันมีกลิ่นสาบเลยนะเดี๋ยว
น้ำจิ้มเลยค่ะ น้ำจิ้มคนละ feel กับแถวบ้านเรา
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเช็คเอาท์นะคะ บรรยากาศตอนเช้าของห้องนะคะ เราไปทานข้าวเช้ากันก่อนนะคะ อากาศหนาวมากตอนนี้ จอดรถไว้ที่ ข้างหน้าที่พักเลย ทานข้าวเช้ากันค่ะ
เป็นไงบ้าง
ใส่ข้าวต้มยัง
เสร็จแล้ว ดูหน่อยนะ ออกใส่ เป็นการตุก
อ๋อพ่อของอาเนอร์เหรอ
มันเริ่มกลับมาซ้อมแล้วต้องไปบอกแม่ปิ่น
ได้ไปเลย นี่ แม่กำปองยามเช้าคนมาเดินเยอะ เว้ยดีงาม คือพักแถวคนเดินตรงนี้นี่ดีนะ
เดินทางนี้ยัง
ไปซื้อของฝากนิดนึง ไปค่ะ ไปซื้อของฝาก ก่อนกลับ เดี๋ยวมาดูกระเป๋ากันซะหน่อย ใส่กระเป๋าตังค์ได้ เข้าเซ็ต เดี๋ยวเราก็จะเดินทาง มูฟออกจากหมู่บ้านแม่กำปองแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกินกาแฟก่อนกลับกันซะหน่อย ได้อะไรบ้าง <laughs> กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย ราคาไม่แรงมากนะคะ
อุ้ยตรงที่จอดรถนี่อันตรายเลย
กลัวดินถล่มไปค่ะ let's go ตอนนี้เราก็มาคาเฟ่นะคะ บรรยากาศร้าน เฟิร์นเบรสโซ กินครัวซองกลางจ้า
ไหน ถ้าสั่งครัวซองมาเหรอทำไมตัวมันใหญ่อย่างวะ
ใช่
ทำไมตัวมันอ้วนไป
<laughs> ใหญ่มาก
ก็ต้อง
<laughs> ใหญ่มาก
เอามีดกรีดกัน
จึก
เออ จริง
กิน
อ่ะ
ยกจับมาอันหนึ่งเข้าโต๊ะ
อเมริกาโน่เอสเปรสโซ่แล้วก็ใบมะขามนะครับ เย่
เดี๋ยวเรากินกาแฟเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ จะไปสนามบินกันนะคะ จริงๆแล้วตั้งใจว่าจะหาคาเฟ่นั่งอยู่แถวๆกับแม่กำปองเนาะ แต่แบบขับไปขับมา อ้าว มันไม่ใช่เส้นทางเดิมที่เรามา ก็เลยออกจากภูเขาเข้าสู่ตัวเมือง โดยที่ไม่ได้แวะคาเฟ่แถวนั้นนะคะ ก็เลยมาแวะคาเฟ่อยู่ แถวๆในเมืองกันนะคะ ที่แบบเป็นวิวธรรมชาติหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวยังไงเรากินแล้วเราไปกันเลยค่ะ Let's go.